แล้วเกมนี้จะไม่จบชาโควิด -19 ไม่โควิด -19 จะมีม็อบไม่มีแมปเนี่ยยังไงสถานการณ์ในสาภาพยุโรปยังคงจะลุกโชนต่อไปเพราะในเชิงสถิติวันที่6มิถุนายนพุทธศักราช2563ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงกำลังเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าสถานการณ์จะลากยาวจะลากยาวไปอย่างน้อย45วันหลังจากวันที่6มิถุนายนไปต้นไป ตัวเลขโควิด -19 ที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งผมเรียนย้ำไว้ตั้งแต่วันที่25เมษายนพุทธศักราช2563ก่อนหน้านี้ติดอยู่แค่1.5ล้านคนตอนนี้ทะลุ7.6ล้านคนจะ8ล้านเข้าไปแล้วว้ไงจะ8ล้านผมประเมินไว้ในเชิงสิติว่าจะอยู่ที่ประมาณ9ถึง10ล้านคน สวัสดีครับมาพบกับผมเทือศาักดิ์ธีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกเนประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของการต่างประเทศการต่างประเทศระหว่างนี้คงหนีไม่พ้นเนะรื่องโควิด -19 สถานการณ์ของตลาดหุ้นสถานการณ์ของโลกกําลังวิตกอีกรอบหนึ่งเพราะเกรงว่าโควิด -19 จะกลับมาระบาดอีกครั้ง นะครับผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วในเชิงการสังเคราะห์ว่าเกิดม็อบในสหรัฐอเมริกาแบบนี้โควิด1 9นะครับจะระบาดอีกรอบและตอนนี้กำลังลามปามม็อบไปยังฝั่งสาภาพยุโรปนะครับในหลายๆประเทศไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าปรากฏการเกิดอะไรขึ้นที่น่าสนใจพนักงานรถไฟอังกฤษช็อกนะครับเจอลุงวัย60นั่งอยู่บนรถไฟนาน5ชั่วโมงนะครับ สำนักข่าวเดอะซันรายงานว่าการทําความสะอาดนะครับพนังกงานทําความสะอาดพบศพชาวอังกฤษวัย60ปีนั่งเสียชีวิตอยู่บนรถไฟนานอยู่6ชั่วโมงหลังจากที่ชายคนดังกล่าวหัวใจวายขณะเดินทางไปยังเมืองสต็อกฟอร์ดนะครับเมื่อวันที่6มิถุนาย,ยนที่ผ่านมาชายดังกล่าวเสียชีวิตเนื่องจากหัวใจวายบนรถไฟนะครับแมนเชสเตอร์ Manchester ได้ไม่นานจากจุดหมายของคนดังกล่าวอยู่ที่สต็อกฟอร์ดนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากเมืองแมนเชสเตอร์ราว8นาทีซึ่งไม่มีใครบนรถไฟทราบว่าชายดังกล่าวเสียชีวิตแล้วและทำให้ผู้ตายนั่งรถโดยสารไปถึงปลายทางในเมืองอนอนมัดนะครับที่อยู่ห่างออกไปกว่าถึง400กิโลก็เป็นอีกปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจีนปรากฏว่าเกิดน้ำท่วมฉับพลันในน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นนะทางตอนใต้มีคนกว่า2.2ล้านคนที่ผมรายงานไปเมื่อวานนี้ประสบ ะะอุทกภัยน้ําท่วมนะฮะตอนนี้ก็ปรากฏว่ากล้าชีวิตคนไปแล้วหลายสิบคนอุทกภัยได้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะทำลายบ้านเรือนกว่า1,000หลังกล้าชีวิตของประชาชนไปแล้วหลายสิบคนนะครับรวมถึงผู้คนที่ถูกน้ําพัดสูญหายไปอีกจำนวนมากนะครับชาวบ้านนับแสนคนต้องอพยพออกจากบ้านไปยังจุดพักพิงฉุกเฉินชั่วคราวเพื่อ ความปลอดภัยทั้งนี้อุทกภัยที่เกิดขึ้นได้สร้างความเสียหายอย่างหนักซึ่งเบื้องต้นคิดปิดมูลค่ากว่า500ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ1 5 0 0 0ล้านบาทนะครับก็เป็นอุทกภัยที่กําลังเกิดขึ้นในประเทศจีนจําได้ไหมฮะหลังจากวันที่6มิถุนาย,ยนพุทธศักราช2563ผมเคยเรียนย้าไว้ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงเกิดขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็หลังวันที่6มาก็ เกิดหลายๆเหตุการณ์นี่ในประเทศจีนก็เกิดภัยธรรมชาตินะครับภัยการเมืองก็กําลังเกิดขึ้นในฝั่งของสหภาพยุโรปนะครับการเสียชีวิตของคนมีชื่อเสียงเกิดขึ้นในประเทศลาวนะฮะแล้วก็เกิดขึ้นในประเทศไทยสองท่านท่านอ่าอ่าไกรศัก์ชุนทวันนะครับแล้วก็พิ่ตัวสรัญยูตายด้วยอ่าโรคมาเร็ง <c oughs> <c oughs> นะขนาดในขณะที่จีนบวยสหรัฐเมกาลัมเมิดอธิปไตยนะครับหลังส่งเครื่องบินลำเลียง C40A เข้าน่านฟ้าของไต้หวันสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าจีนออกมาประนามนะครับสหรัฐกระทำการยั่วยุหลังจากเครื่องบินของกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกาลำหนึ่งบินผ่านน่านน้ำนะก็น่านฟ้าไต้หวันซึ่งปักกิ่งอ้างว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยของจีนและละเมิดต่อกฎหมายระหว่างประเทศก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่เกาหลีเหนือชี้ความสัมพันธ์ระหว่างคิมจองอึนกับทรัมป์นั้นไร้ประโยชน์ หากอเมริกันไม่ยกเลิกนโยบายที่ก้าวร้าวนะครับสรารการรอยเตอร์นะครับรายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีเหนือชี้ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประธานาธิบดีคิมจองอึนกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แทบไม่มีประโยชน์อะไรนะครับหากบอยึงตันยังไม่เลิกใช้นโยบายที่เป็นโปรปรปักกับโสมแดงนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ <c oughs> นะฮะทางเกาหลีเหนือก็บอกว่าสหรัฐอเมริกาเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่น ซึ่งเป็นการกระทําที่ผิดพลาดในขณะที่โควิด -19 ทุบสถิติตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันสวีเดน1,470คนนะฮะสูงสุดตั้งแต่มีการแพร่ระบาดสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าสวีเดนมีการถแถลงผู้ติดเชือ้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่นะครับ1,474คนนะครับ นับเป็นวันที่ผู้ติดเชื้อรายใหม่มากที่สุดนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดอย่างไรก็ตามทางเจ้าที่ระบุว่ามันเป็นผลมาจากการยกระดับการตรวจเชื้อหลังจากที่ประสบปัญหาความล่าช้ามายาวนานกลยุทธ์ของสวีเดนในการสกัดกั้นการแพร่ระบาดโควิด -19 ถูกพิจิตรพิเคราะห์อย่างใกล้ชิดจากทั่วโลกเนื่องด้วยประเทศนี้หลีกเลี่ยงในการใช้ล็อกดาวน์เข้มข้นนะครับเหมือนชาติอื่นๆโดยใช้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมน,นะฮะ สุขอ,อนามัยที่ดีอยู่ในพื้นฐานของความสมัครใจนะสวีเดนใช้การรับมือโควิด -19 นะครับบรรดาสถานบริการที่มีคนผู้คนแอาอัดไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่บ ار, าร์พัตคารร้านอาหารรวมทั้งธุรกิจต่างๆส่วนใหญ่ต่างยังคงเปิดทําการได้เช่นเดียวกับโรงเรียนสถานศึกษาสาหรับเด็กที่อายุต่ากว่า16ปีนะครับถึงแม้จะมีการเรียกร้องแข่งขันให้ประชาชนทําตามกฎเวนเ้นระยะห่างทางสังคมและคําแนะนําด้านสาธารณสุขอ,อนามัย นะครับเช่นการล้างมือบ่อยๆเป็นต้นนะี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งฮนะในต่างประเทศในขณะที่ประธานาธิบดีดนนชวทรัม์นะครับให้ผู้สนับสนุนทำสัญญาจะไม่ฟ้องหากโควิด -19 ไปติดนะในเวทีหาเสียงของเขานะครับสำนักข่าวเอพรายงานว่าทีมหาเสียงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับกำหนดให้ผู้สมัครผู้ที่สนับสนุนเข้ารับฟังการประสายที่รัฐโคลาโฮมา นะครับกลางเดือนนี้ทำสัญญาย,ยอมรับความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด -19 และจะไม่ฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้จัดงานในทุกกรณีนะครับย้ำนะฮะผมขณะที่มีการติดโควิด -19 ไปทั่วโลกขณะน,นี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือยังคงมีการหาเสียงอย่างเต็มรูปแบบนะครับทั้งพรรครีพับลิกันและก็พรรคเดโมแครตผมเคยเียนย้ำอยู่เสมอในเชิงการสังเคราะห์การตายของจอร์ดฟลอยด์เป็นกลยุทธ์ที่ใช้มานะฮะ นำมาเพื่อใช้ในการหาเสียงการเลือกตั้งประธานาธิบดีตอนนี้เรื่องของจอร์จฟลอยด์เบาไปแล้วจบไปแล้วตอนนี้เรื่องอื่นเข้ามาแทนกำลังบานปลายฮะศพของจอร์จฟลอยด์ได้ทำพิธีเข้าทำการฝังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันควรจะจบแต่กลับไม่จบกับบานปลายและในฝั่งประเทศสหภาพยุโรปก,กับเกิดการจรจลในเรื่องของการเหยียดสีผิวตามมาเช่นกันในขณะที่บราซิลยอยู่้ติดเชื้อทะลุ800,000รายนะครับตาย4 0,000ื่น แต่ผู้คนไม่หวั่นต่อแถวเข้าห้างยาวเหยียดนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ายอดพู้ติดเชื้อโควิด -19 ในบราซิลทะลุ8แสนคนนะครับหลังจากผู้ติดเชื้อรายใหม่กว่า30,000ค,คนในช่วง2 4ชั่วโมงที่ผ่านมาแต่กระนั้นดูเหมือนว่าผู้คนจะไม่หวัดหวั่นต่อสถานก,การณ์การแพร่ระบาดแต่อย่างใดหลังพบเห็นบรรดาขาช็อปทั้งหลายต่อแถวกันยาวเหยียดนะครับรอคิวไปยังห้างสรรพสินค้าต่างๆ ที่เริมนะครับเดินกลับมานะครับเพื่อเปิดบริการอีกครั้งหนึ่งตอนนี้สถานการณ์กำลังตึงเครียดไม่ใช่ตึงเครียดธรรมดานะครับในขณะที่จีนก็ยอมรับนะครับคำพูดของทูตประจำอังกฤษเผือบอกนะฮะจีนผลิตวัคซีนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรัฐบาลจีนอ่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้รับแก้ไขเซ็นเซอร์คำพูดของเอกอักรครราชทูตนะของ จีนประจำกรุงดอนดอนหลังเปิดเผยความคืบหน้าตัวแทนบริษัทยาต่างชาติจีนคิดค้นวัคซีนต่อ,อต้านโควิดได้แล้วเว็บไซต์ The Sun นะครับรายงานว่าจีนทำการแก้ไขปรับเปลี่ยนคำพูดของนายหลิวเสี่ยวหมิงนะครับเอกอัครราชทูตประจำกรุงดอนดอนที่เปิดเผยเกี่ยวกับความคืบหน้าวัคซีนโควิด -19 ของจีน หลังจากที่นายเสี่ยวหมิงได้บอกกับบรรดาผู้บริหารและตัวแทนผลิตยาต่างชาติหลายบริษัทว่าจีนสามารถผลิตวัคซีนโควิด -19 ได้แล้วและยืนยันว่าขณะนี้มีการนำวัคซีนดังกล่าวทดสอบทางคลินิกในเฟสที่4ี่นะครับอย่างไรก็ตามเมลออนซันเดย์นะครับในวันที่7ที่มิถุนายนที่ผ่านมาระบุว่าบรรดาตัวแทนบริษัทยาจากต่างชาติที่เข้ามาร่วมงาน กับต่างพากันประหลาดใจที่ได้ยินนายเสี่ยวหมิงเอ็กอารข้าราชทูตจีนเปิดเผยว่าจีนสามารถผลิตวัคซีนโควิด1 9และอยู่ขั้นตอนการทดลองกับคนในเฟส4ซึ่งหมายถึงพร้อมที่จะผลิตจำนวนมากและนำมาใช้กับผู้ป่วยนะโรคโควิด1 9ได้อย่างไรก็ตามก็มีเอกสารนะครับต้นฉบับการประชุมเพื่อยืนยันคำพูดของนายเสี่ยวหมิงนะครับที่มีการบันทึกเทปไว้นะครับ สถานเอกอากาัครราชทูตของจีนณกรุงรอนดอนปรากฏว่าเจ้าที่ประจำสถานทูตได้ส่งเอกสารซึ่งได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นคําการผลิตวัคซีนโควิด -19 ของจีนอยู่ในขั้นตอนเฟสสองนะฮะยังไม่ถึงเฟสสี่นะครับจากรายงานของเมลออนซันเดยร์ระบุว่ารัฐบาลจีนมีความอ่อนไหวเกี่ยวกับการคิดวัคซีนโควิด -19 เนื่องจากมีหลายประเทศได้กล่าวหาว่าจีนมีการปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับโควิด -19 ที่เริ่มระบาดในเมืองอู่ฮัน่นบนทุนหูเปย่ยนะครับ เป็นแห่งแรกเมื่อปลายปี2 0 6 2ขณะที่อักขาระชุดอของจีนประจำกรุงหลงดอนนะครับกรุงหลงดอนยังเผลอเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวว่ายาวัคซีนต้านโควิด -19 ชนิดหนึ่งยังอาจอยู่ในรูปของยาพ่นนะครับพร้อมที่จะนำไปใช้กับผู้ป่วยโควิด -19 ในเดือนกรกฎาคมนคั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งอังกฤษบอกว่าจะผลิตได้นะครับใช้จริงก็เดือนกันยายน นะครับอย่างนก็ตามจีนตอนนี้อยู่ในเฟสสองอยู่นะฮะต้องใช้ทั้งหมด4เฟสในสหรัฐอเมริกาก็เป็นประเทศต้นๆเลยที่ประกาศเจอไทยก็ประกาศเจอเช่นกันฮะแล้วก็กําลังค้นคิดทดลองในมนุษย์เป็นขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายในการทดลองของมนุษย์ก็มีทั้งหมด4เฟสตอนนี้จีนมาเฟสที่2ไทยก็กําลังเข้าเฟสที่1่อังกฤษกับสหรัฐนะไปก่อนเพื่อนเลยนะครับเพราะว่ามีการเตรียมการเรื่องนี้มาก่อนในขณะที่นิวซีแลนด์นะครับ ถอดรูปปั้นผู้บัญชาการสมัยล่าอาณานิคมนะครับสำนักข่าวเอพรายงานว่าเมืองแฮมิเดนในซีแลนด์ sea and, นะครับถอนรูปปั้นของผู้บัญชาการทหารสมัยล่าอาณิคมแห่งหนึ่งซึ่งเป็นต้นกําเนิดของชื่อของเมืองนี้นับเป็นเมืองล่าสุดในอีกหลายๆเมืองทั่วโลกที่กําลังทบทวนอดีตของตอนเองนะครับรถเกลียนยกรูปปั้นทองเหลืองของกัปตันจอหนเฟนส์ชาร์จ แฮมิลตันซึ่งออกจากใจกลางเมืองหลังจากที่รับคำร้องเรียนจากชาวเมารีท้องถิ่นและคำขู่จากผู้ประท้วงต่อต้านการเหยียดสีผิวเชื่อชาติว่าจะโค่นมันเองขณะมันกำลังถูกยกออกมีฝูงชนยืนโห่ร้องแสดงความยินดีอยู่ใกล้ๆก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมนะรได้รับการเสนอชื่อจากรีพับลิกันชิงตาแหน่งประธานาธิบดีในรัฐฟลอริดา สืก่กข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าประธานาธิบดีโดนั์ชอมแห่งสหรัฐอเมริกาตัดสินใจเลือกเมืองเจ็กสันวิลนะครับรัฐฟลอริดาเป็นสถานที่กล่าวสุรภะสุรสรรพ์ร,พร,รับการเสนอชื่อตัวแทนของพรรคปฏิพิกันส่งเลือกตั้งประธานาธิบดีในฤดูร้อนที่จะถึงนี้หลังจากถูกผู้ว่าการรัฐนะครับนอร์ทแคโรไลนาปฏิเสธการผ่อนคลายร็อกดาวนะครับเว้นระยะห่างทางสังคมซึ่งสุดท้ายชอมก็ได้รับการ เจอชื่อเป็นประธานดีคนต่อไปและผมเรียนย้ำนะฮะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะฮะที่กําลังเกิดขึ้นเกิดการเจรจญเกิดสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธที่กาลังเกิดขึ้นทั่วโลกนั้นเป็นกลยุทธ์ของฝั่งนะฮะประเทศมหาอำนาจโดยมีวัฒนธรรมที่ชื่อว่าอเมริกันเฟิร์สหรืออเมริกันต้องมาก่อนโดยมีหลักที่สําคัญคือหลักที่เรียกว่าชาตินิยมถ้าจับได้กันนะครับผมเรียนมาตลอดเขายืดหลังเนี้ยเดี๋ยวก็ยังมีตัวแปรตามมาตามเนี้ย เป้าหมายสูงสุดคือการชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีถึงแม้โควิด -19 จะระบาดถึงแม้มอบจาม,มาสงครามที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางโยโะๆจีนโน่นี่นั่นสงครามคงัางค้าจะเกิดขึ้นเขาจะเดินมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งประธานาธิบดีจะไม่มีการเลื่อนถ้าทรัมป์ไม่เสียเปยรียบสภาวะเศรษฐกิจต,ตอนนี้ดาวโจน์ก็ร่วง1,800จุดน้ำมันดิ่ง3ดอลลาร์สหรัฐภาวาสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับโควิด -19 ะระรอบใหม่ สำนักข่าว Market Watch กับรอยเตอร์นะครับรายงานว่าดาวจนร่วงกว่า1,800จุดนะครับดันม้มนลบกว่า3ดอลลาร์สหรกักจากความกังวลรอบใหม่เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นดันราคาทองคำพุ่งขึ้นค่อนข้างจะแรงนะครับในขณะที่มีการประเมินว่าเตือนอีกไม่นานนะยุโรปจะ,ะเผชิญกับโควิด -19 ในรอบที่2บอกเกิดจากการชุมนุมเหยียดผิว นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ายุโรปอาจเผชิญกับโควิด -19 แต่รอก2ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าอันมีต้นตอมาจากการชุมนุมใหญ่ต่อต้านนะครับการเหยียดสีผิวในทวีปในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับจากความเห็นของเจ้าที่สาภาพยุโรปและผู้เชี่ยวชาญน,นะครับผู้ชุมนุมประท้วงนับหมื่นคนทยอยกันบนท้องถนนเมืองใหญ่ในหลายพื้นที่ทั่วยุโรปในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแสดงถึงพลัง พลังงานต่อต้านการเหยียดสีผิวหลังจากที่การเสีชีวิตจากตำรวจนะครับถูกควบคุมตัวควบคุมตัวจอร์ดฟลอยด์ชาวอเมริกันเชื้อสายชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันนะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในเชิงการวิเคราะห์ก่อนนะครับในเชิงการวิเคราะห์ถ้าไปดูตามสถานการณ์คงก็บอกว่ามันจะต้องติดเชื้อแน่นอนนะครับเพราะว่าคนไปชุมนมเยอะ นะไม่มีการเว้นระยะห่างทางสังคมหน้ากากก็ไม่ใสนะครับผู้ติดเชื้อโควิด -19 ย่อมมากสูงขึ้นนะครับแต่ในเชิงการสังเคราะห์ในเชิงการสังเคราะห์ผมบอกแล้วเกมนี้จะไม่จบจะโควิด -19 ไม่โควิด -19 จะมีมอ็อบไม่มีแมปเนี่ยยังไงสถานการณ์ในสาภาพยุโรปยังคงจะลุกโชนต่อไปเพราะในเชิงสิิิิวันที่6มิถุนาย,ยนพุทธศักราช2563 ภัยธรรมชาติภ,ภ,ภัยการเหมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงกำลังเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าสถานการณ์จะลากยาวจะลากยาวไปอย่างน้อย45วันหลังจากวันที่6มิถุนายยนเป็นต้นไปตัวเลขโควิด -19 ท,ที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งผมเรียนย้ำไว้ตั้งแต่วันที่25เมษายนพุทธศักราช2,563ก่อนหน้านี้ติดอยู่แค่1.5ล้านคนตอนนี้ทะลุ7.6ล้านคนจะ8ล้านกันไปแล้ว,ไวไ่าย จะ8ล้านเง่นผมประเมินไว้ในเชิญสติว่าจะอยู่ที่ประมาณ9ถึง10ล้านคนผู้ติดเชือ้อโควิด -19 นะครับนั่นหมายความว่าสถานการณ์ตอนนี้ทั่วโลกเป็นยังไงประเทศใกล้เคียงเรานะฮะอย่างอินเดียเป็นยังไงบ้างก็กำลังแย่ทุกประเทศแย่หมดมีประเทศไทยเนี่ยรอดผมย้ำอีกครั้งมีคนถามว่าทำไมไม่พูดเลยลาราพม่าเนี่ยทำไมโควิด -19 ไม่มากก่อนหน้านี้นะครับตอนที่เราติดโควิด -19 ใหม่ๆเราเปิดพรมแดนสิ่งที่ตามมา ลาวพม่าก,ก็ติดโควิด -19 จากประเทศไทยนะครับเราติดมาจากมาเลเซียติดมาจากอิตาลีติดมาจากเกาหลีใต้นะครับกับแพร่ระบาดในไหนฮะในสนามมวยนะครับซึ่งผมเรียนแล้ววันพลาดน่ตอนนั้นก็รีบแก้ก็รีบแก้แก,แก้แก้กันพอเราแก้ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางนะของสองสาประเทศเหล่านี้เนี่ยทำให้ประเทศเหล่านั้นเนี่ยพอมีคนป่วยเกิดขึ้นเขาก็รักษาหายรักษาหายแล้วไม่มีคนติดเข้าไปใหม่ เขาไม่เขาไม่มีคนเดินทางจากต่างประเทศเข้าไปเหมือนประเทศเราเราเป็นศูนย์กลางเป็นเซ็นเตอร์ไงนะครับแล้วเขาตอนนี้เขาก็ปิดประเทศเหมือนเรานะครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อในประเทศพม่าลาวเขมรเนี่ยมันน้อยลงนะครับมันน้อยลงตามลําดับเพราะติดพรมแดนของไทยนะครับไทยสกัดได้ประเทศอื่นก็ไม่ติดไปด้วยนะครับเราเป็นต้นน้ำเขาเป็นปลายน้ำมาว่ายไงนะครับนี่คือสถานการณ์เรื่องโควิด -19 แต่สถานการณ์ตอนนี้ดาวโจนส์มันร่วงเพราะอะไร มันร่วงเพราะตอนนี้การชุมนุมที่กําลังเกิดขึ้นมีการประเมินว่าโควิด -19 จะเพิ่มสูงขึ้นซึ่งผมมื่อวนยินไว้แต่ตแรกแล้วอย่างไงโควิด -19 จะเพิ่มสูงขึ้นแนะะ่ในเชิงเศรษฐกิจก็เพิ่มสูงขึ้นในภาคปฏิบัติการหรือในเชิยงยุทธการก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างไรก็ตามจะเพิ่มสูงขึ้นในรูปแบบไหนจนหุ้นตกหุ้นตกสุดท้ายนะฮะในสหรัฐอเมริกาก็มุ่งหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งประธานาธิบด,ดีไม่มีการเลื่อนจะคนจะเป็นจะตายจะ,จะมับจะแมทฉันก็จะมุ่งหน้า สู่หลักยุทธศาสตร์ของเขาคือการเลือกตั้งประธานาธิบดีเป็นสําคัญสิ่งเหล่านี้พวกเราควรจะรู้นะเวลาดูในเชิงปรากฏการณ์อย่าไปดูในเชิงปรากฏการณ์ดูแค่ตามองเห็นวิวกระจรั์ไปแต่ความจริงไม่ใช่เขามีหลักฝั่งประเทศมหาอำนาจเขาจะมีหลักในการเดินแต่และประเทศจะมีหลักในการเดินไทยก็มีหลักในการเดินเหมือนกันนั่นหมายความว่าแต่ละก้าวของประเทศไทยในสถานการณ์ปัจจุบันเราต้องเอาตัวรอดสถานการณ์จากสถานการณ์วิกฤตเหล่านี้ไปให้ได้นะครับตอนนี้ทั่วโลกกาลังวิกฤต ในประเทศไทยกําลังดีขึ้นและเพราะเรามียุทธการ,ร,รในชื่อว่าวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยแบ่งเป็น3ยุทธการ,ร,รป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเรากําลังดําเนินและแม่นยําในยุทธศาสตร,ร์เหล่านี้ถึงแม้ว่าจะล่าช้าเรายังคงยืนยันตามหลักเหล่านี้ต่อไปนะครับทำให้โควิด -19 เราดีขึ้นอารียประเทศมันง,งงไงตกลงประเทศไทยมันเป็นไปได้ไงวะทําได้ไงวะทําไมมันรอดอย่างนี้แบบนี้ขึ้นมาทําไมประเทศไทยรอดคนไทยรอดนะครับเพราะมันมีหลักที่มั่นคงแม่นยํา ะะเดินมาได้อันไหนถูกผมบอกถูกอันไหนผิดผมบอกผิดอันไหนผมบอกผิดเดี๋ยวคอยดูให้กันโกโซบิก so ก็จะมีปัญหาตลอดนะสองเรื่อง,รอ,งอ,งรอ,องเรื่องของการบินไทยขาบอกผิด2เรื่องของการยื้อเวลาเนี่ยผิดเดยอะตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมจะมีปัญหานะครับสเรื่องอะไรตอนแรกก็ไปกักคนไว้ที่สัตหีบตอนนี้ก็เพิ่งเอามากักตามที่ผมว่าก็ต้องถอยหลังไปทําอย่างที่ว่านะทุกอย่างมนถึงเริ่มดีขึ้นสิ่งเหล่านี้เราคงได้เห็น นะฮะปรากฏการณ์การต่างประเทศถ้าเข้าใจการต่างประเทศแล้วเราจะเข้าใจประเทศไทยทันทีเลยฮะว่าเราจะต้องวางกลยุทธ์การเมืองการปกครองอย่างไรประเทศไทยเป็น1ใน200ประเทศของโลกนะครับเราเป็นประเทศเล็กๆ1ในมณฑลของจีนและ1ในมลร,รัฐของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นเองนั่นหมายามว่าในสถานการณ์ที่ประเทศอื่นกําลังเจอกับวิกฤตเราต้องเอาตัวรอดไปให้ได้ไม่ใช่หมายถึงใครคนเดียวนหนึ่ง หมายถึงคนไทยทุกคนนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อกับคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์เตรียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ความรู้ครอบรักและเป็นห่วงเธอคนที่มอบความห่วงใยที่มีเพื่อเพิ่มภูมคุมกันหากวันนี้ลมเกลียวดังเป็นพี่น้องเราลองรวมมือรวม,มแรงร่วมใจห่างกันจนพ้นภัยเพื่อวันใหม่รลักซ์ดาวมันก็แค่ชั่วคราวไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดไปไกล ให้เราร่มกันก่อนละดาวมันก็แค่ชั่วคราวไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดไปหญ่ฟังทางดีก่อน ไวรัสทําพิษเดือดร้อนกันทวนหน้าไม่ต้องัวเทียงกันว่าใครเดือดร้อนกว่าสารพัดข่าวสารที่ประดังเข้ามาทิ้งบ้างเท็จบ้างเช็คให้ดีๆก่อนนะก่อนที่จะติดเชือ้อโควิด1 9อย่าตื่นตูงเกินไปเวียนได้กตย่าหพิ่งวีนหะาขอ้อมูลให้รอบด้านผ่านเทคโนโลยีสังคมไม่เป็นบายถ้ามีคน<ช>จิตต้อง,องมองสีสรักและเป็นหูเธอคนดีบอกความ ลิติดกันเป็นติ่งโดนกันทั่วเข่าที่มันรั่วเข่าที่มันมั่วอย่าไปกลัวต้องเพิ่มัคกซีด้วยความรู้ล็อกดาวน์อยู่บ้านกันยาวทุกประเทศทั่วโลกก็เหมือนกัน right now เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วก็วมีทั้งดำทั้งขาาเลือกมองดูให้ดีๆมีสติตองเสพา่าเวลาส่วนใหญ่ที่เราต้องอยู่กับบ้านก็เอาเวลาที่มีมาหาข้อมูลให้รอบด้านเข่ามั่วเข่าไม่ชัวร์ให้ระวังกันบ้างอย่าตกเป็นเหยื่อคนชั่วแชร์มั่วจะติดตาราง